เจอยู่ใช่ไหมขายส้มตำ
มามาที่ร้านไก่นะวันนี้ ไก่ย่างวิเชียรบุรีเป็นสร้อยนะ
ครับผม
สร้อยไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับอร่อยมาก
หนาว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 เจ้าเดิม
เจ้าเดิมนะ ยังไม่เปลี่ยนนะยังเจ้าเดิมนะครับ
เพิ่มเติมน้ำหนักขึ้น
เพิ่มเติมน้ำหนักขึ้นเลยปีนี้ ระวังหม้อนั่นลูก เออระวังหม้อ ดูน้องเล่นใช่ไหม กี่ขวบแล้วครับเนี่ย
สามขวบครึ่งนะ
อ๋ออ๋อ
ตัวใหญ่
เออ นี่ก็สามขวบนิดๆนี่ใหญ่มากเลยเนี่ยออกมาสี่โลกว่า
โอ้ย เข้าโรงเรียนยังลูก
ยังครับ
ยัง
หนูยังไม่เข้าโรงเรียน
โอ้นี่คุยรู้เรื่องกว่าเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
คุยรู้เรื่อง
เอาไปโรงเรียน